กับคุณจุ้ยจรณเวชศักดิ์ศรีนะคะ ทางด้านผู้แนะนำการลงทุนบริษัท ที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทคลาสสิกออสฟิวเจอร์ สวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ เดี๋ยวรอคุณจุ้ยก่อนนะ อ่าสวัสดีค่ะคุณจุ้ยค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
โอเค คุณจุ้ยตลาดตีตื้นขึ้นมาแล้วอ่าเรามาดูซีรีส์ S กันเลยไหม
ครับได้
อ่าหรือว่าจะไปดูหุ้นก่อนแล้วแต่
<laughs> อ่าดูซีรีส์ S ก่อนก็ได้
ได้ได้ได้
ซีรีส์ S ซีรีส์ M
อืม
นะครับ ก็ ช่วงบ่ายนะฮะตลาดก็ดีขึ้นมาบ้างเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ ยุโรปเปิดมาก็บวกนะยุโรปเปิดบวกตอบรับนะตัวเลข เศรษฐกิจของอเมริกาที่ดูดีขึ้นนะฮะส่วนบ้านเราเองสบสก็ รับหลักการนะหนึ่งกรกฎาคมนี้นะฮะก็สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะที่ฉีดวัคซีนแล้วก็บินตรงเข้าภูเก็ตเลยนะไม่ต้องกักตัวส่วนเดือนเมษายนนี้นะฮะก็จะลดการกักตัวนะเหลือเจ็ดวันนะก็ถือว่าเป็นเรื่องบวกๆนะครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ
ทีนี้มาดู เอส ห้าสิบ เอส สองสิบเอ็ด ซีรีส์ เอส สยี่สิบเอ็ด ก่อนนะครับ ซี เอส สยี่สิบเอ็ด ล่าสุด เก้าร้อยหกสิบสอง จุดนะจุดที่เราคาดหวังนะฮะตั้งที่คุยตั้งแต่ช่วงเช้าคือ เก้าร้อยหกสิบ จุดครับ นะฮะวันนี้
ฮะ
เก้าร้อยหกสิบ จุดครับซีรีส์ เอส สยี่สิบเอ็ด นะฮะ ฮัลโหลครับพี่มันครับอ่าเก้าร้อยหกสิบ
ค่ะ เก้าร้อย
จุดที่เราบอกว่าถ้าปิดเหนือ เก้าหกศูนย์ อ่าเราจะเปลี่ยนเราจะกลับมาอยู่ฝั่งรองนะครับตอนนี้ได้ลุ้นนะฮะ
ค่ะ
ต่อมามาดูที่ซีรีส์ M บ้างนะฮะณตอนนี้คนน่าจะย้ายมาเทรดที่ซีรีส์ M กัน กันเยอะแล้วนะครับล่าสุด
ค่ะ
เก้าร้อยห้าสิบแปด จุดนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังคุยตั้งแต่เช้านะก็คือ เก้าห้าเจ็ด นะครับก็ รอรอดูอีกสักหน่อยนะถ้าใครแบบว่าบอกว่าอยากเอาชัวร์นะ ถ้าปิดเหนือ เก้าห้าเจ็ด นะฮะวันวันจันทร์นะค่อยมาเปิดลองก็ยังทันอยู่นะครับส่วนใครที่เทรดเล่นสั้นนะ time frame หนึ่งชั่วโมงนะฮะสรุปสุดท้ายเนี่ยทั้งวันเนี่ยก็ไม่หลุด เก้าห้าห้า นะครับ ตั้งแต่เช้าก็มีลงไปโล เก้าห้าสี่ นะแต่สุดท้ายเนี่ยกลับมาปิดแท่งยังไม่มีแท่งไหนหลุด เก้าห้าห้า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็น่าจะได้ได้รอบกันไปนะสำหรับคนเทรดเล่นสั้นนะฮะทีนี้เนี่ยณตอนนี้มันย่อลงมา
ค่ะ
เก้าห้าแปด นะเทรดเล่นสั้นเอาไงดูเอาไงดีในมุมผมเหมือนเดิมถ้าบอกว่าอยากจะเอาไว้นะเขาย่อลงมาแล้วนะฮะแล้วก็ลองดูแล้วกันนะฮะเอ่อ stop loss เก้าห้าห้า นะก็ก็ราคาตรงนี้ก็ก็ไม่น่าเกลียดนะเขาย่อย่อลงมาให้เราละเปิดลองครับผม
ค่ะ อืม ก็เปิดลองตรงโซนนี้เลยนะ
อ่าสำหรับคนเทรดเล่นสั้นรับความเสี่ยงนะฮะครับ
ก็ ค่ะค่ะ ฝั่งลองนะฝั่งลอง
ฟังลองครับ
อ่าส่วน time frame day ก็หมายความว่าวันนี้ต้อง end of day ที่เท่าไหร่นะ
เก้าห้าเจ็ด ครับผม
ตอนนี้เก้าเท่าไหร่
ตอนนี้ เก้าห้าแปด
อืม ต้องรอตอนจบนะ คือถ้าหาก
ใช่มันก็
อ่า action ไม่ทันก็เป็นวันจันทร์ยังตามต่อได้ใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับ
อืม ได้ค่ะ ต่อไปทองคำก่อนเนาะ แล้วค่อยไปหุ้น
ครับสำครับสำหรับทองคำ
ค่ะ
ล่าสุด Gold Spot หนึ่งเจ็ดสองเจ็ดนะครับก็ทรงๆอยู่แถวนี้ลงไป low เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งเจ็ดสองสอง
ค่ะ
นะฮะก็ยังอยู่ short นะฮะ
ค่ะ
time frame daily stop หนึ่งเจ็ดสามสี่ส่วน time frame สี่ชั่วโมงนะฮะลุ้นเด้งช่วง night session นะครับประมาณทุ่มครึ่งแนวต้านหนึ่งเจ็ดสามสี่นี่แหละนะ rebound short เป้าหมายทางด้านล่างหนึ่งเจ็ดสองศูนย์แต่ถ้าหนึ่งเจ็ดสองศูนย์เอาไม่อยู่นะก็ไปดูกันที่หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองครับผม
อืมเป็นเด้ง short
ครับ
ได้ค่ะ อ่า หมดแล้วเนาะ ต่อไปอะไรอีก ยู เอส ดี อ่า ของคุณจุ้ยอืม
ยู เอสดี อ่ะวันนี้ย่อลงล่าสุดย่อลงมาอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทห้าสตางค์นะอันนี้คือ spot rate นะครับเรามี stop loss ขา long เนี่ยสามสิบบาทเจ็ดสิบเจ็ดส่วน trailing stop สามสิบบาทเก้าสิบแปดนะฮะก็ดูแล้วก็ยังไม่โดนนะครับผมเพราะนั้นก็ถือต่อไปครับ
ฝั่ง long ค่ะอ่า
ครับ
เดี๋ยวเราไปดูหุ้นกันเนาะ
สำหรับหุ้น Single Stock Future อ่าตัวแรก พี ที จี เหมือนเดิมนะฮะล่าสุดยี่สิบบาทสี่สิบนะขา long stop ยี่สิบบาทถ้วน ทีทีเอ
พี ทีจี
โอ้โหฟื้นคืนกลับนะฮะช่วงบ่ายล่าสุดสิบสามบาทวันนี้เนี่ยเปิดเช้ามาใช่เราคิดว่าจะโดน
อ่ะดูหุ้นไปเลย
trailing stop ซะแล้ว
เอกเอก
นะฮะ
ส่องไปที่หุ้นให้พี่หน่อย โทษทีนะ
ครับเพราะนั้นวันนี้ก็น่าจะยังได้ลุ้นอยู่
อ่ะ
trailing stop สิบสองบาทหกสิบ stop loss แปดบาทสามสิบครับผม
อืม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  ที ทีเอ
ถัดมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ
อ่า ทีทีเอ ครับ
อ่ะเดี๋ยวให้มัน โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ
ต่อไปปตท
ค่ะ
ล่าสุดสี่สิบบาทยี่สิบห้า stop loss เหมือนเดิมฮะสี่สิบครับ
อืม ค่ะ
ราชกรุ๊ปนะครับล่าสุดห้าสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบห้าครับขา long stop loss ห้าสิบบาทเจ็ดสิบห้า
ค่ะ
บี ที เอส ล่าสุดเก้าบาทสี่สิบห้าขา long stop loss เก้าบาทสามสิบห้า
ค่ะ
ตัวถัดมาครับไทยยูเนียนฮะล่าสุดย่อลงมาอยู่ที่สิบสี่บาทห้าสิบนะครับขา long ยังได้ลุ้นนะฮะ stop loss สิบสี่บาทยี่สิบครับ
ค่ะ
พฤกษาโฮลดิ้งวันนี้ย่อลงมาอยู่ที่สิบสองบาทเก้าสิบตังค์ขา long stop loss สิบสองบาทหกสิบครับ
ค่ะ
บี ซี เอส นะฮะวันนี้ฟื้นมาได้นิดหน่อยนะฮะล่าสุดสิบสี่บาทเก้าสิบขา long stop loss ให้ดูที่สิบสี่บาทสามสิบครับผม
ค่ะ
ดี แท็ก นะฮะล่าสุดสามสิบสามบาทนะครับก็ยังถือลุ้นได้นะขา long stop loss สามสิบสองบาทยี่สิบห้าครับ
ค่ะ
ตัวถัดมาเป็น Land and House นะฮะล่าสุดแปดบาทหกสิบห้าสตางค์นะฮะจอเบรกอยู่เหมือนกันนะฮะเมื่อวานนี้โอ้โหทะลุ high ไปแตะ high แปดบาทเจ็ดสิบห้านะฮะวันนี้ก็ถือว่าดูดีนะถือว่าดูดีนะลอง
ค่ะ
stop loss ยกมาอยู่ที่แปดบาทห้าสิบครับ
ค่ะ
ตัวสุดท้าย ที โอ เอ ครับนะฮะล่าสุดสามสิบสองบาท stop loss สามสิบสองบาทครับผม
โอเค อ่า นักทุนขอถาม โอ อาร์ ค่ะ
โอ
Stop loss ก็แล้วกันนะเอาราคา
อาร์
Stop loss ได้เลยค่ะ
โออาร์ล่าสุดสามสองห้าสิบนะครับ stop loss ของเขาเนี่ยสามสิบบาทเจ็ดสิบห้าแต่ถ้าวันนี้ปิดบวกนะฮะ stop loss จะยกมาอยู่ที่สามสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบ
ค่ะ ส่วนหุ้น อ่า อีกตัวหนึ่งที่ most อันดับหนึ่งตอนนี้คือ เอ ซี อี ค่ะ
เอ ซี อี ล่าสุดสามบาทเก้าสิบหกโห volume เข้าเยอะมากเลยนะครับแล้วก็เอ่อล่าสุดสามบาทเก้าหกก็ถือนะถือนะฮะถือ stop loss สามบาทหกสิบแปดครับ
อืม อาร์ เอส ค่ะ
อาร์ เอส นะวันนี้ล่าสุดยี่สิบหก ยี่สิบห้านะครับ volume เยอะเหมือนกันใครมีของก็ถือไปก่อนนะ stop loss ยี่สิบสี่บาทแปดสิบครับ
อืม พี อาร์ เอ็ม ค่ะ
พี อาร์ เอ็ม นะโอ้วันนี้ย่อลงอยู่ที่แปดบาทสิบสำหรับสาย trading สาย trading stop loss แปดบาทสามสิบดูอาการแล้วน่าจะหลุดนะฮะแต่ถ้าบอกว่าดูภาพยาวๆลงทุนหน่อยนะฮะเอ่อใน time frame weekly เนี่ย stop loss เขาอยู่ลึกนะฮะเจ็ดบาทห้าสิบห้าก็เอ่อตั้งแต่เดือนตั้งแต่เริ่มต้นปีมาเขาก็ยังรักษาระดับของเขาได้นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครถือยาวก็อาจจะฝืนถือได้ก่อนแต่ถ้าสาย trading นะฮะหลุดแปดบาทสามสิบไม่ค่อยดีครับ
ค่ะ อ่า ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณจุ้ยขอบคุณค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ก็วันนี้ในส่วนของซีรีส์ตัว ที เอฟ อี ซี นะทุน ถ้าหาก ที เอฟ อี ซี ปิดเหนือ เก้าห้าเจ็ด อ่า ก็เป็นฝั่งรองกันนะฮะ แต่ถ้าฝั่งรองไม่ทัน ถ้าปิดได้เหนือดังกล่าวนี้ action ทันต่อในวันจันทร์ได้นะฮะ สำหรับลงทุนที่ตาม ที เอฟ อี ซี นั่นเอง เดี๋ยวเราพักสัก